คลิปนี้สนับสนุนโดยชุดเฟอร์นิเจอร์ครัวจากคิชโชค่ะ เชฟทำอะไรอ่ะ
ก็จะปั่นใบเตยเดี๋ยวจะทำขนมไทย
อยากกินสังขยาโกเผือกโกดำมาทำให้กินหน่อยสิ
โกเผือกโกดำแบบไหน
ที่เชียงใหม่อ่ะที่มันเป็นสีสีอ่ะ
อ๋
จานสังกะสีอ่ะ
อได้จัดให้รอแป๊บ สังขยาโกเผือกโกดำนะครับก็จะมีส่วนผสม ไม่กี่ตัวนะก็จะเริ่มจากมีกะทินะครับแล้วก็จะมีนมข้นจืดแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตาลทรายนะครับแป้งที่เพิ่มความเหนียวให้กับสังขยาของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดมีไข่ไก่นะครับใช้ไข่ไก่ประมาณ4ฟองแล้วก็เพิ่มความหอมนิดนึงนะครับด้วย กลิ่นวานิลาแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาผสมแยกเป็นสีสีนะโดยที่สีเขียวเนี่ยได้จากใบเตยนะเราทำน้ำใบเตยสีชมพูเราได้จากน้ำหวานเฮลบูบอยนะมาผสมกับน้ำเปล่านะครับสีส้มนี่ก็จะเป็นสีชาไทยเราใช้ชาตามือนะครับสีฟ้าได้จากดอกอัญชันนะครับขั้นตอนการทำนะครับเราจะเริ่มจากการที่เตรียมน้ำสีต่างๆก่อนนะครับโดยที่ใบเตยเนี่ยเราก็จะทำการคั้นน้ำใบเตยเสร็จแล้วเราก็จะมาบีบจนให้ได้น้ำใบเตยออกมานะครับ เวลาที่เราปั่นนะครับ แนะนำว่าเพื่อให้ถนอมเครื่องปั่นให้มีอายุการใช้งานนานๆนะครับก็ควรจะปิดเป็นบางจังหวะนะครับเช่นอาจจะปั่นไปสัก1นาทีถ้าเกิดเป็นเครื่องที่แบบคุณภาพดีหน่อยนะปั่น1นาทีนิดๆแล้วก็ปิดนะครับเพื่อให้มอเตอร์เนี่ยได้หยุดการทำงานเนาะ มอเตอร์จะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ส่วนชาไทยเราจะทำการต้มนะครับต้มจนได้น้ำชาไทยสีส้มสวยเลยล่ะนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการต้มประมาณสัก 3-5 นาทีเพื่อให้ได้ความเข้มของชานะตอนนี้สีของชาออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำอัญชันกันนะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดก่อน ใส่ดอกอัญชันลงไปเลยนะครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนดอกอัญชันเนี่ยสีซีดเลยนะ และสุดท้ายนะครับสีชมพูได้จากการที่เราผสมน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะครับกับน้ำเปล่านะครับ เวลาที่มาผสมกับส่วนผสมของพวกกะทิพวกนมข้นจืดเนี่ยสีมันก็จะออกจากสีแดงอ่อนๆกลายเป็นสีชมพู อ่ะเดี๋ยวเรามาแยกไข่ก่อน คือเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ แยกไข่ขาวไข่แดงกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมของทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแบ่งเป็น4ส่วนเพื่อจะไปผสมกับน้ำสีแต่ละสีนะ ส่วนผสมของเราที่เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีไข่แดงนะครับ4ฟองใส่ลงไป ก่อนที่จะใส่ส่วนผสมอื่นนะครับ เดี๋ยวเราตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะผสมส่วนอื่นลำบาก จากนั้นนะครับก็ใส่นมข้นจืดลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แป้งข้าวโพด คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เราเพิ่มความหอมด้วย กลิ่นวานิลานะครับ ใส่ไปสัก1ช้อนชาก็พอครับ คนส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมากรองสัก1รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนผสมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ นำมาแยกแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับพอเราได้เป็น4ส่วนเท่าๆกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสมสีแต่ละสีนะครับ เดี๋ยวเราผสมสีแดงลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำอัญชันนะครับ ผสมลงไปเลย สวยเลย ชาไทยครับ สีเขียวใบเตยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปกวนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมากวนในส่วนของสังขยาใบเตยก่อนนะครับ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วก็จะทำการกวนสังขยาไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับสังขยาใบเตยของเรานะครับมีความข้นแล้วนะครับเดือดละ นะในส่วนของตัวแป้งข้าวโพดสุกดีแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ยกลงจากเตานะครับพักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราไปกวน สังขยาตัวต่อไปเลยครับ สังขยาชาไทยเดือดแล้วแป้งสุกแล้วนะครับ สังขยาอัญชันของเราก็ในส่วนของแป้งสุกแล้วนะครับมีความข้นละ สังขยาเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมขนมปังนะครับก็ขนมปังที่เขาขายกันขนมปังสังขยาเนี่ยเขาจะซื้อมาเป็นแบบนี้แถวละ16 บาทนะ มันก็จะมีตามร้านขายส่ง นะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นเต๋านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรานึ่งประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับก็นึ่งไฟแรงเลยนะ ก็ขนมปังเรานึ่งรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมจัดจานของตัวสังขยากันนะครับก็เวลาเราทำสังขยาเสร็จแล้วสังขยาเย็นตัวละเราก็มาใส่ขวดแบบนี้ไว้เป็นขวดซอสแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งจานกันเลยนะครับที่เตรียมเสิร์ฟกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสังขยาโกเผือกของเรานะครับนี่หน้าตาสวยงามเลยทำไม่ยากด้วยนะก็ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับว่าเนี่ยขนมปังสังขยาสีสีแบบนี้เสิร์ฟแบบนี้นี่ต้นทุนเท่าไหร่ขายเท่าไหร่กำไรดีหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับเรามาคำนวณต้นทุนของขนมปังสังขยาโกเผือกโกดำกันหน่อยนะครับผมจะคำนวณแยกเป็น 5 ตารางด้วยกันนะครับ4ตารางแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของสังขยาก็จะมีสังขยาใบเตยสังขยาชาไทยสังขยาอัญชันแล้วก็สังขยาชมพูนะครับตารางสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดของขนมปังสังขยานั่นเองมาดู สังขยาใบเตยกันก่อนนะครับวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมีไข่ไก่นมข้นจืดกะทิน้ำตาลทรายกลิ่นวานิลาแป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำใบเตยนะครับซึ่งอัตราส่วนในส่วนของกะทิเนี่ยผมหาร4นะครับเพราะว่าเราผสมชุดใหญ่ก่อนแล้วมาแบ่งเป็น4ส่วนเพื่อผสมกับสีต่างๆอีก4สีนะครับน้ำใบเตยเนี่ย1/4ถ้วยเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 56.6 กรัมก็ทำได้สังขยาใบเตย817 กรัมนะครับใช้เงินไป62บาท77 สตางค์ในส่วนของชาไทยนะครับทำได้สังขยาชาไทย832 กรัมใช้เงินไป64บาท77 สตางค์สังขยาอัญชันนะครับได้สังขยาน้ำหนัก844 กรัมใช้เงินไป62บาท97 สตางค์และสังขยาชมพูนะครับเราชั่งแล้วได้น้ำหนัก875 กรัมใช้เงินไป62บาท55 สตางค์ทีนี้มาดูขนมปังกันบ้างขนมปังเนี่ยผมไปซื้อจากร้านขายส่งมันจะมีเป็นแบบขนมปังสำเร็จแบบนี้นะครับแถวนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ16 บาทนะ1แถวทำได้ประมาณ4ชุดนะครับที่ผมหั่นแล้วหั่นเป็นเต๋าพอดีคำเนี่ยนะเวลาเราเสิร์ฟได้ประมาณ4ชุดด้วยกันเพราะฉะนั้นในส่วนของสังขยา1ชุดเนี่ย4สีรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ85 กรัมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ใน1จานเนี่ยเราก็คูณ4ไปเลยเนาะ ก็จะได้อย่างละ85 กรัมนั่นเองนะครับอันนี้เป็น4ชุดด้วยกันทำออกมานะครับในตารางนี้4ชุดใช้เงินทั้งหมด45บาท72 สตางค์อันนี้ผมมีค่าเผื่อด้วยนะค่าเผื่ออื่นใส่ไปประมาณสัก 10% ก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สสำหรับนึ่งขนมปังค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่เราคำนวณมาได้นะครับขนมปังสังขยา4ชุดใช้เงิน45บาทต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ประมาณ11บาท43 สตางค์ อันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะเป็นแนวคาเฟ่ที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 25-35% สมมติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 25% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่45บาท72 สตางค์ไหนเราลองไปดูหน่อยซิว่าจริงๆเขาขายกันราคาเท่าไหร่ป๊าบอ๋อนี่ไงขนมปังปิ้งสังขยา4สีนะครับ60 บาทนะเราลองใส่ ราคาตามนี้ดู ถ้าเกิดสมมุติว่าขาย 60 บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 48 บาท 57 สตางค์กำไรดีอยู่กำไรดีอยู่ ลองดูดิว่าถ้า ขาย 60 บาทเนี่ยต้นทุนมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขายเนาะ ลองดูสักประมาณ 15%ได้ไหมลองดู โอ้ไม่ได้ 15%สูงไป 20%แสดงว่าต้นทุนต่อราคาขายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 19%ได้นะครับเขาขาย 60 บาทก็จะได้กำไร 48 บาท 57 สตางค์สำหรับสังขยาสีสีทำไม่ยากเลยนะ ถ้าต้นทุนรู้สึกว่าสูงเกินไปนะครับอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสูตรนิดนึงในส่วนของตัวสังขยาเช่น อาจจะลดปริมาณกะทิ เพราะว่ากะทิเนี่ยที่เราเห็นนะครับปริมาณกะทิเนี่ยต้นทุนจะสูงที่สุดเลยนะนี่ฮะอยู่ที่ประมาณต้นทุนจะค่อนข้างสูงนะครับต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับเราก็อาจจะลดปริมาณกะทิเพิ่มปริมาณน้ำสะอาดเข้าไปนะครับทดแทนกะทินะครับก็จะทำให้ต้นทุนมันต่ำลงได้นะครับก็ลองนำไปฝึกทำดูครับสูตรนี้เป็นสูตรที่หวานน้อยอร่อยมากนะครับ ในกรณีที่สังขยาเราไม่เนียนนะครับทำให้มันเนียนได้โดยการใช้ hand blender นะครับช่วย